ครับ พี่น้องเบิ่งดูตั๊กแตนเบิ่งดูอันนั้นมันถึกแดดพี่น้องมันถึกแดด ออกมากินคักบ่ อ้ายมันกินคักกินแน่พี่น้อง กินเป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นจีนลงมาหมดทุกอันสุดตัว มันมักแดดพี่น้องมันมักแดดอีหลี เห็นแต่เขาเจ้าลงคลิป ว่าตั๊กแตนมันมักแดดแม่นอีหลีซาบลาบ เพราะว่ามันใหญ่ไว้มันจุ่มกันกินกันอย่างสนั่นหวั่นไหว เฮ้ย นักเดียมพี่น้องนักเดียม เฉพาะเกษตรเขาว่าแล้วไหม ถ้ามันออกไประวังเด้อว่าซั่นว่า มันกินอย่างถล่มทลายนี่แม่นอีหลีมึงพี่น้องพุ่นน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปานนอน กินคักกินแน่พี่น้อง โอ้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  คัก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  ครับ อันนี้ เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งคอกน้อยบัดนี้พี่น้องเบิ่งคอกน้อย คอกน้อยถึกแดดเป็นลักษณะใดแท้ ค่อยๆเฮ็ดมันแตกพี่น้องค่อยๆไป เบิ่งค่อยหูดซิบค่อยหูดซิบ ค่อยหูดซิบออกแป๊บ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูบัดนี้ เบิ่งดูมันมันอยู่เป็นกลุ่มไหมพี่น้อง มันจับกลุ่มเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ นู่น จุ่มจุ่มเนี่ยขยายยังไงขยายเบิ่ง ยุงสิไหมพี่น้องยุงสิไหมมันเป็นยุงสั่น อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เป็นหมู่เป็นหมู่ มันถืกแดด เขาจะว่ามันใหญ่ไว้เบิ่งดูสังเกตเบิ่งสิมันสิแม่นบ่พี่น้องมันสิแม่นบ่ ตามที่คลิปเขาเจ้าเลี้ยงก่อนซุ่ม เขาเจ้าเลี้ยงหูดซิบก่อนพี่น้องอ่ะ ซุ่มเขาเจ้าเลี้ยงก่อน มาเบิ่งมุ้งนี่บัดนี้พี่น้องมุ้งนี่แห้งๆคักนี่ หูดซิบนี่แตกมาลอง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 ค่อย ค่อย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  โอ้ จับกล่องทั้งหูดซิบ มึงดูพี่น้องมึงดูมึงดูมึงดู เป็นไงลายตาบ่ โอ้ยผมก็บ่เห็นคือกันล่ะ จักกล้องเป็นจังไดลายหูลายตา อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มจับกลุ่มกัน เบิ่งจังซี่เบิ่งเอาเบิ่งทางนอกเอา ลายครับบ่พี่น้อง มุ้งใหญ่นี่ มุ้งใหญ่นี่สามกล่องกล่องละเขียด ใหญ่ขึ้นมาอยากมุ้งแตกเนาะ <laughs> หลายเกิน เอาซ่อนบ่ซ่อนซ่อนตอนนี่นี่ ซ่อนตัวใหญ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งดู ภายนอกวง ป่านม่อน จุบยับจุบยับจุบยับ เออเบาๆ เอาเฮ็ดอยู่ในโล่งแจ้งหลังคาโล่งแจ้ง หลังคาโล่งแจ้งพี่น้อง โปร่งใส ตั๊กแตนอาจจะใหญ่ไวคือคำเพิ่นว่านั่นล่ะ มุงนี่ก็ขีดหนึ่งนี่มุงนี่ มันชอบอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่เนาะ ชอบกินอยู่เป็นหมู่ ครับ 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 อ่ะ พี่น้องที่เลี้ยงตั๊กแตนนำกันเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ราคาถูกราคาต่ำก็ยังดอก ขายโตมันพี่น้อง ขายโตมัน บ่ได้หวังขายไข่ดอกต่อไปนี่ เพราะว่าไข่ผู้ใดก็พอแล้ว ขายโตพอได้ใช้สืบมื้อ มื้อละโลสองโลไป ให้ได้ขายซุมื้อก็ยังดี ครับ บ่หวังสิเอาหลายดอก พอได้กิน พอได้ใช้ พอไข่ก็อยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพอื่นเฮาก็เฮ็ดอยู่ อันนี้คือเป็นอาชีพเสริมกัน เลี้ยงพอได้กินได้อยาก ได้กินก็ได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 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 ไว้แค่นี้แหละครับ ครับ